พิเศษมาฝากอีกหนึ่งเพลงครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่กันเคย เคยใช้ในในการประกวดเดอะสตาร์นะครับผม แล้วก็แล้วก็ เอ่อเวลาที่ไปที่ไหนเนี่ยจะมีคนบอกว่าอยากให้ร้องเพลงนี้ให้ฟังหน่อย ชอบพี่กันร้องเพลงนี้มากเลยนะครับ ลองฟังดูดีกว่าครับว่าจะเป็นเพลงอะไร นวลเจ้าพี่เอ๋ย คำน้อง เอ่ยล้ำคร่ำครวญ ถ้อยคำ เหมือนจะชวน ใจ พี่หวนครวญคร่ำอาลัย น้ำตา อาบแก้ม เพียงแสง ด้วยเพชร สวย แวววับ จาก หัวใจ เคล้าแสงใต้ งามจากตา นวล แสงเพชร เกล็ดแก้ว อันล้ำค่า ครา มือ แสง ไฟ ส่องมา แวววาวชวนชื่นชม น้ำตา แสงใต้ เดือนใจ พี่ร้าวระบม ไม่อยาก พระขวัญ พี่รม จำใจคง ใจ ไปจาก นวลเจ้าพี่ เอ๋ย นวลเเจ้าพี่ เอ๋ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ชอบไหมครับ ชอบใคร ขอบคุณมากครับผมผมก็ชอบทุกคนเหมือนกันนะฮะ <laughs> นะครับก็ แต่ละคนถามว่าชอบกันที่ตรงไหน จริงๆแล้วกันเป็นคนที่ไม่ค่อยมีอะไรนะครับนอกจากหน้าตาดีๆนะครับผม แล้วก็ รอยยิ้มที่มีรักยิ้มน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับผม <laughs> ถามว่าผมอายไหม สุดๆที่สุดครับผม นะครับ ผ่านไปแล้วสิบเพลงครับ ยังไม่ถึงฮะ กี่เพลงครับ เพลงเดียวก็แย่แล้วร้องไปได้หลายเพลง นะครับอ่ะ มีหนึ่งเพลงพิเศษครับเพลงนี้ต้องบอก